สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ อยู่กับเด็ดชีเฮ็ดเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ วันนี้ผมปาพ่อแม่พี่น้องมาเข้าสวนของผมครับ สวนของผมพื้นที่ 3 ไร่ครับ กำลังปรับปรุงกันอยู่นะครับ นี่เป็นสวนพริกนะครับ ผมตัดหญ้าไปแล้วนะครับ วันนี้ปาพ่อแม่พี่น้องมาดูกล้วยน้ำว้า หรือว่ากล้วยอ่อง ตางภาคเหนือเปิ้นฮ้องว่ากล้วยอ่องนะครับ ตี้ผมปลูกไว้ข้างสวนครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ผมปลูกไว้หลายปี๋แล้วครับ วันนี้ผมปาพ่อแม่พี่น้องมาผ่อกั๋นนะครับ ว่างๆ ครับ กล้วยอ่องหรือว่ากล้วยน้ำว้ามีประโยชน์หลายอย่างนะครับ ออกหน่วยออกเครือมาเองครับ เฮาก็สามารถเอาไปกิ๋นสุกได้นะครับ นี่ครับ บางคนก็เอาไปต๋ำดิบได้นะครับ ชอบตำกล้วยนะครับ ส่วนลำต้นครับ ก็มีหยวกอยู่นะครับ หยวกกล้วยเฮาแก๋งใส่ไก่ใส่หมูได้นะครับ ตี้เหลือเฮาก็โยนทิ้งลงในสระเลยนะครับ เพื่อเป๋นอาหารป๋านิลครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ออกบัดละใบกล้วยก็มีประโยชน์มากมายครับ ใจ๊ใบกล้วยห่อข้าวห่อขนมนมเนยได้นะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ออกหน่วยมาจี้นะครับ โอ้ เครือนี่เครือใหญ่ครับ ผ่อเถอะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ นี่ครับ เครือใหญ่มากๆ เลย นี่ครับ ผมสักอาทิตย์หนึ่งผมก็จะมาตัดแล้วนะครับ เริ่มจะแก่แล้วครับ พ่อแม่พี่น้องครับ โอ้ นี่ 10 กว่าเครือนะครับ ผมก็จะเอาไปอุกไว้ครับ ถ้าขายหวีละ 10 บาท อ๋อ นี่ 10 กว่าหวีนะครับ ก็ได้ 100 กว่าบาทแล้วครับ เครือนี่ครับ เหลือกินก็ไว้ขายครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะชอบเอาไว้กิ๋นสุกนะครับ ทำกล้วยบวชชีได้ ต้มได้นะครับ กล้วยต้มก็ลำครับ โอ้ นี่คือผ่อเครือนี่ครับ พ่อแม่พี่น้องครับ กล้วยต้ม กล้วยต้มนะครับ ลำครับ พ่อแม่พี่น้องครับ นี่ครับ ผมผ่อภาพกว้างๆ ครับ พ่อแม่พี่น้องตี้มีตี้ว่างๆ ครับ ตี้ข้างสวนข้างนา ก็สามารถปลูกไว้ได้เลยนะครับ ก็เป๋นกล้วยตี้ปลูกง่ายครับ บ่ต้องซีเรียส บ่ต้องใส่ปุ๋ย บ่ต้องใส่อะหยังนักครับ พ่อแม่พี่น้องครับ บ่ต้องไปซีเรียสกับเรื่องปุ๋ยเรื่องอาหารนะครับ ผมก็ปลูกได้ต๋ามธรรมชาตินะครับ ผมจะปลูก เอาหน่อปลูกไว้หนึ่งหน่อต่อหนึ่งกอนะครับ นี่ครับ ห่างกันประมาณ 6-7 เมตรนะครับ นี่ก็แตกหน่อแตกกอมาแล้วครับ แต่ผมก็บ่ได้แต่งนะครับ ผมปล่อยต๋ามธรรมชาติจี้ครับ นี่ครับ พอได้ ปล่อยเป๋นต๋ามธรรมชาติจี้เลยนะครับ ก็บ่ค่อยมีเวลาได้มาแต่งนะครับ ถ้าแต่งก็สวยงามอยู่ครับ นี่ครับ นี่ก็เขือเหมาะๆ ครับ พ่อแม่พี่น้องครับ โอ้ เขือเหมาะกำแล้วครับ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เรื่องของกล้วย เรื่องของกล้วยนะครับ โอ้ ผ่อเขือนี่ครับ เขือนี่นกกิ๋นครับ เอาแบ่งหื้อนกหื้อหยังกิ๋นนะครับ เอามาบ่ได้มาผ่อหลายวันแล้วครับ ถ้าเวลาเป๋นหน่วยออกเครือมานะครับ ออกหน่วยออกเครือมา มีปลีครับ ปลีกล้วยก็สามารถทำเป๋นอาหารได้นะครับ นี่ครับ มาผ่อครับ นี่ครับ ปลีกล้วยครับ ทำเป๋นอาหารได้ โอ้ ลูกปุ้นก็มีครับ นี่ผ่อครับ โอ้ นี่ครับ นี่ครับ ปลีกล้วยครับ สามารถปรุงเป๋นเมนูอาหารได้นะครับ ต้มจิ้มน้ำพริกก็ได้นะครับ เหมาะครับ ต้มจิ้มน้ำพริกปลาร้าลำนะครับ ปลีกล้วยนะครับ แก๋งก็ได้นะครับ บางคนก็เอาไปยำ ยำปลีกล้วยนะครับ ปัดโธ่ ผ่อเครือนี้ครับ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ครับ เครือใหญ่เครือหลวงครับ พ่อแม่พี่น้องครับ นี่ครับ กล้วยน้ำว้าหรือว่ากล้วยอ่องมีพื้นที่ครับ อยากจะแนะนำหื้อพ่อแม่พี่น้องได้ปลูกกั๋นเน้อครับ ปลูกละปลูกขวางนะครับ ตามหัวไร่ปลายนาข้างสวนครับ ก็เวลาเราต้องการใจใบ ต้องการกินหยวกกล้วย ต้องการเอาหยวกกล้วยไปแกงทำเมนูอาหารก็สามารถเนี่ยได้นะครับ เรื่องของกล้วยครับพ่อแม่พี่น้องครับ กล้วยน้ำว้าเนอะครับพ่อแม่พี่น้องครับ มีตีมีตังกับปลูกไว้เนอะครับ ผมก็ปลูกไว้เจ๊ครับพ่อแม่พี่น้องครับ นะครับ คลิปนี้ที่ปาพ่อแม่พี่น้องมาดูกล้วยน้ำว้าของผมครับ ผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับที่คอยติดตามคลิปของผมนะครับ จะได้ก็จะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมจิมนะครับ ปะกั๋นคลิปใหม่ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ